สวัสดีค่ะทุกท่าน ย่าก็พามาพบกับบรรยากาศสวยๆนะคะ เช้าขึ้นมาก็เจอแสงทอง เหลืองอร่ามโผล่ขึ้นมานะคะ มันก็เป็นวิถีชีวิตของทุกๆคนเนาะ ที่เช้าตื่นลืมตามาก็จะเจอพระอาทิตย์ส่องแสงมา เราก็เร่งรีบทำมาหากิน ดิ้นรนไปตามวิถีของตัวเอง บางครั้งก็เหนื่อยท้อมากมาย แต่ก็ต้องสู้นะคะ ถ้าไม่สู้เราจะอยู่ยังไง ต้องสู้นะคะ ย่าเองก็ ห้าสิบห้าแล้วนะคะ แต่ก็ยังสู้ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ เราจะสู้ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน นกมันก็ยังสู้เลยนะคะ ย่ามายืนถ่ายเนี่ย นกมันก็พยายามที่จะบินมาปกป้องรังของมัน แสดงว่ามันมีลูกเล็กๆนะคะ มันคงคิดว่าย่าจะมาทำร้ายมันหรือเปล่า มันก็เลยพยายามที่จะมาดูแลรังของมันที่มีลูกอ่อนนะคะ ย่า ย่าเข้าใจอย่างนั้นนะว่ามันคงมีลูกอ่อนอยู่ในรัง หรือไม่งั้นก็น่าจะมีไข่อยู่ในรังนะคะ มันพยายามบินมาเฝ้า แล้วก็บินออกไป แล้วก็บินกลับเข้ามานะคะ ย่าก็มาถ่ายความน่ารักของเขาดูนะคะ ว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะแม้แต่นกเล็กๆ เขาก็ยังดิ้นรนทำมาหากินนะคะ ปกป้องครอบครัวของเขา เราเองก็เช่นกันนะ เราก็ดิ้นรนเพื่อครอบครัว อยากทำในสิ่งที่คิดว่ามันดีเนาะ